สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อครับช่องชัยอินดี้ Channel นะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC ทุกคน ให้เบิ่ง มาเบิ่งกับข้าวกับน้ำมื้อนี้มี หยังแหน่ครับ กินยามเช้า ก็สิมีนึ่งปลาครับปลาค่อใหญ่ครับ ตัวใหญ่แฮง พี่ส่ำแขนพี่ มีนึ่งปลา มีลวกผักเนาะครับเนาะผักก็สิมีพวก ถั่วมีข่ามี มะเขือนะครับเนาะ ก็สิมี ข้าวปุ้นนะครับน้ำยา ก็สิมี ต้มบักหอย หอยขม ก็มีต้มปลา อันนี้ปลาดุกน้อยนะครับเนาะกับปลาค่อน้อยเอามาต้ม ปลานี่ก็เป็นปลานานะครับบ่แม่นปลาซื้อ ก็สิมีแจ่วนะครับแจ่วปลาแดกแซ่บๆครับนี่ครับที่เด็ดเลยครับที่เด็ดเลย ไปใส่มาใส่นี่ห่อ บ่เคยขายครับ กองข้าวกองหนึ่งครับแจ่วถ้วยหนึ่งนี่โอเคแล้ว มาครับมาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ไป กินข้าว